ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศของตลาดสุขใจนะครับ ก็จะมีการมาจำหน่ายสินค้าทุกๆวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินชมตลาดไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือ ร้านขายสับปะรดนะครับนี่ฮะร้าน สวนผึ้ง เป็นไงครับขายดีไหมฮะ
ขายสับปะรดค่ะ
อ๋อไม่ได้ขายดีโอ้โห ขาย
สวนผึ้งนะคะ
ขายสับปะรด ถามว่าขายดีไหม
ดีมากค่ะ
หวานไหมเนี่ยหวานไหม
หวานค่ะ
โอ้หวานหน้าตาคนขายยังหวานนะโอ้
ค่ะหวานแม่ค้าเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นร้านขายข้าวแกงเจ๊รวงนะครับนี่ขายทุกวันเสาร์อาทิตย์ที่ตลาดสุขใจ เดี๋ยวเราจะไปชมตลาด ร้านค้าต่างๆนะครับ ที่มีขายในตลาดสุขใจ วันนี้ทำมากี่หม้อครับ
หลายหม้อครับ
หลายหม้อ
7 หม้อครับ
วันนี้มีแกงอะไรบ้างครับเนี่ย
ไม่หันหลัง
อันนี้แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กแกงคั่วหน่อไม้แล้วก็แกงเทโพแล้วก็หมูพะโล้ แล้วปลาทอดมันแล้วก็ผัดดอกใช่
นี่แกงสูตรโบราณเหรอครับเนี่ย
ค่ะ
น่ากินมากเลยครับท่านผู้ชมครับดูเนี่ย มีรสช่องด้วย
มีรสช่องด้วยค่ะ น้ำกะทิแท้
น้ำกะทิแท้เลย หัวกะทิเลย โอ้โหสุดยอดมาก เดี๋ยวเราจะไปดูร้าน ทางเข้ามาเลยนะครับ อันนี้ร้านขายหมู ร้านกลุ่มพัฒนายืนหมูปลอดสารนี่ครับสวัสดีครับ วันนี้เอามาขายหมูวันละกี่กิโลฮะ เอามาเยอะไหม
วันละตัว
วันละตัวเลยโอ้
120 โล
120 โล
ขายหมด
ก็มีอะไรบ้างครับมีกุนเชียง
มีกุนเชียงมีหมูหวาน
หมูหวานแล้วนี่อะไรด้วยเนี่ย
มีข้าวต้มมัดมีน้ำข้าวกล้อง
โอ้น้ำข้าวกล้องเป็นน้ำสมุนไพรนี่นะครับมีข้าวต้มมัดด้วย นี่ครับเจ้าของหมูเลยเมื่อกี้ใครเป็นผู้จัดการวะอันนี้เป็นคนเลี้ยง เมื่อกี้ผู้จัดการนะ
คนใช้ครับ
คนใช้ เรามาดูครับนี่คือบรรยากาศของตลาดสุขใจนะครับจะเป็นอย่างนี้ทุกเช้าเลยนี่ก็คือผักสมุนไพรผักครัวเรือนสวนครัวนะครับของป้ามิ้นนะสวัสดีครับป้ามิ้นสวัสดีครับนี่ป้ามิ้นขายอะไรบ้างครับวันนี้
ขาย ผักสวนครัวสมุนไพรนะคะ
ก็จำพวกมีพริกโอ้นี่พวกเป็นต้นเป็นกระถางนี่เอามาทำอะไรฮะ
เอามาขายค่ะ
เอามาขาย
มะเขือกินใบค่ะ
อ๋อนี่มะเขือกินใบพันธุ์อะไรเรียกพันธุ์อะไรฮะ
อันนี้เป็นโครงการของพระเจ้าอยู่หัวอันนี้คือหญ้าหวานค่ะ
หญ้า
หวาน
หวานเอาไป
3 ยอดต่อน้ำ1 ลิตรนะคะความหวานของเขา
อ๋อ
ลองทานไหมลองทานดูก็ทานนะ
ล องทานดู
ลองทานดูเดี๋ยวป้าล้างน้ำสะอาดให้นะ ลองดูเลยค่ะ ถ้าไม่หวานไม่คิดตังค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่ครับ
ค่ะ
เราจะมาลองชิมดูว่าผักอะไรคือผักอะไรนะ
ค่ะ หญ้าหวานค่ะ
ผักหญ้าหวาน
ค่ะหญ้าหวานนี้เป็นโครงการของว่าเราไม่ต้องทานน้ำตาลนะคนที่เป็นเบาหวาน ทานในนี้แทนน้ำตาลได้ค่ะ
ก็เป็น ผักสมุนไพรสามารถที่จะทาน
ค่ะ
แทนน้ำตาลได้เลย
ได้ค่ะ
ท่านผู้ชมครับหวานจริงๆครับ
ค่ะและอันนี้เป็นมะเขือกินใบค่ะ
เดี๋ยวมาดูมะเขือกินใบ
ค่ะนี่
อันนี้เอาใบไปทำอะไรฮะ
รับประทานเหมือนผักคะน้าผักทั่วไปนะคะ แต่ลูกมันจะเหนียวทานได้แต่ว่ามันจะเหนียวแต่ว่าอันนี้สำหรับทานใบ
อ๋อ โอ้ต้นอย่างนี้ก็ต้นเท่าไหร่อย่างเงี้ย
อันนี้100หญ้าหวานก็100เพราะว่าของนี้มัน
ขยายพันธุ์ยังไงครับตอนนี้
ขยายพันธุ์ก็คือว่ากิ่งแก่ๆนี่ตัดลงไปทำที่ดินเปียกๆประมาณสัก2 อาทิตย์หรือ3 อาทิตย์เขาก็จะแตกออกมาค่ะ
อ๋อ
แต่มะเขือกินใบนี่ต้องรอจนกว่าลูกของเขาจะได้เม็ดมาเพราะว่าเม็ดไม่มีจำหน่าย
เพราะโดยการใช้เมล็ด
ใช่แต่
แต่อันนี้ใช้กิ่งตอน
อันนี้คือกิ่งปักชำที่ร่มๆน้ำแฉะ
ใช้กิ่งชำ จิ้มลมชื้นๆเสียบได้เลยเหมือนกับต้นโหระพา
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ <laughs> โอ้แล้วก็มีผักเยอะแยะเลย
ค่ะ
นี่ผักสมุนไพรผักครัวเรือน
ค่ะ
โอ้นี่ครับท่านผู้ชม่
มีตั้งแต บัวเปรียม ตั้งโอ๊บขี้เหล็กเป็นผักพื้นบ้านมาค่ะ
ปลูกเอง
ค่ะ
ดูแลเองนี่ปลอดสารเลยใช่ไหม
ปลอดสิคะไม่ปลอดได้ไงคุณโจ๊กไปตรวจยันบ้าน
โอ้ <laughs> อันนี้การันตียืนยันได้ครับอันนี้เกษตรกรทำเองขอบคุณมากครับป้าบินครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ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 
ทีนี้เรามาดูร้านนี้ฮะนี่มีมะนาวร้านไหนไม่รู้นะฮะโอ้นี่ไงครับกำลัง นั่งคัดมะนาวอยู่นี่แหละสวัสดีครับโอ้โห นะครับวันนี้
สวนสด
สดๆจากสวนเลยปลูกอะไรกันที่สวนปลูกอะไรบ้างครับ
ค่ะ ปลูกทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่างเลย
ค่ะ
อะไรบ้างทุกอย่าง
มะนาวถั่ว ผักพื้นบ้านค่ะ
<laughs> อ๋อมะนาวก็มีผักมีกล้วย
มีกล้วยมี่มะม่วงมีมะนาว
นี กล้วย
ผักสวนครัวรั้วข้างบ้าน
โอ้นี่กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังที่
นี่ทำอะไรอยู่ฮะ
บรรจุภัณฑ์
อ๋อใส่ถุงอยู่ครับกำลังทำอะไรใส่ถุงอยู่ครับใส่อะไรครับ อ๋อดอกสลิดครับ <laughs> เมื่อกี้เจอร้านสับปะรดร้านหนึ่งแล้วครับมาเจอร้านนี้แล้ว <laughs> โอเคอ้าวอันนี้มะพร้าวน้ำหอมของนครชัยศรีทำทานเลย
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับร้าน
ร้านเชื่อมใจครับ
เชื่อมใจครับโอ้โหนี่ครับบอกสดๆไม่ต้องแช่ไม่ต้องแช่น้ำยาเลยใช่ไหม
สด ไม่ใช่แช่อะไรเลยครับ
โอ้โหนี่ผ่าสดๆอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมครับนี่
ใช้มะนาว
ใช้มะนาวทำอะไรยังไงฮะ
ถูยางให้มันขาว
อ๋อไม่ต้องใช้สารเคมี
ไม่ใช้สารไอ้ กัดขาวครับไม่ใช้
ไม่ต้องใช้แต่เราใช้มะนาวแทน
มะนาวครับมะนาว
โอเคเลยนะครับนี่คือ มาตรฐานวิธีการนะครับ
ครับเรียบร้อย
ใช้ เขาเรียกว่าใช้ธรรมชาติ
ขาวแจ๋ว
โอ้โหขาวนี่นะครับดูฮะขาวเลยฮะเดี๋ยวตามไปดู ร้านเชื่อมใจขายอะไรมั้งครับเนี่ย
แจ๋วแจ๋วพาเที่ยว
นี่ครับลูกค้าก็ตอนเช้าๆนะครับจะมีเสาร์อาทิตย์ก็จะมาซื้อของนะครับ
2 โลครึ่งเอาหมดไหมคะ
ขายดีมากนะครับ
เอาเท่าไหร่คะ
นี่ร้านเชื่อมใจครับสวัสดีครับพี่เนี่ยร้านเชื่อมใจขายมี อันนี้ตรงนี้ซุ้มนี่ขายอะไรเนี่ย
มีพุทรามีเผือก มีข้าวต้ม มีขนมเทียน
มีขนมเทียน
ต้มหมดแล้วเหลือหน่อยเดียวแล้ว
หมดแล้วนี่เช้าเดียวหมดแล้ว อย่างนี้ถ้าเกิดมันหมดอย่างนี้ลูกค้าจะทำยังไงฮะก็ต้องมาแต่เช้าใช่ไหมฮะ มาแต่เช้านี่กี่โมงเนี่ยเช้าแล้วนะยังไม่10 โมงเลย <laughs> จะหมดแล้วโอ้ขายดีมากเลย เรามาดูร้านนี้ อันนี้ร้าน นี่ขนมปังปิ้ง ตลาดสุขใจครับโจ้กาแฟสูตรโบราณนู่นนี่ครับเจ้าของตัวจริงแล้วครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับนี่ครับโอ้โหอัธยาศัยดีมากยิ้มแย้มใสครับ
ครับ
ทำมันยังไงโอ้นี่นะฮะสูตรขนมปังครับ
ครับ
ไม่ได้หยุดเลยตั้งแต่เช้ามา
ไม่ได้หยุดเลยครับ
เป็นยังไงพี่ขายดีไหม
โอ้ ดีดีครับ
ไม่มีเวลาหยุดเลยผมสังเกตดูนะ
ไม่มีเวลาหยุดครับ
<laughs> ตลาดสุขใจมีอะไรดีครับ
ดีทุกอย่าง
ดีทุกอย่างเลย
ครับผม บรรยากาศดี
ครับ
คนดี
คนดี
ของดี
ของดี
อาหารดี ผลไม้ดี ที่ดีที่สุดขนมปัง
ขนมปังปิ้งโอ้โหขนมปังเจ้าแล้วถ้าเกิดคนมาแล้วมาไม่ได้กินขนมปังนี่เป็นยังไงฮะ
มันขาดอะไร
ขาดเลย
มันต้องมา เพราะขนมปังเขาจะขายคู่กับกาแฟ
อ๋อ
โจ้กาแฟสุดโบราณไม่มีที่โบราณอีกแล้วอะ สุด
เดี๋ยวจะไปดูว่าโบราณขนาดไหนเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
ไปดูครับ แต่บอกไว้ก่อน มันเป็นในที่คอนเซ็ปต์ของเราคือ กาแฟโบราณ แต่คนขายอ่ะ ยุคใหม่
เดี๋ยวก่อน โอเคเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู นี่ครับนี่โอ้โหผู้ช่วยเราครับ เป็นผู้จัดการผู้ช่วย
ครับผู้จัดการครับ
ถ่ายคนเล่นหรือถ่ายทำอะไร
ของจริงเลยครับ นี่อะไรนี่อะไรฮะหม้ออะไรฮะ
โอ้อันนี้เมนูใหม่ครับ
อันนี้ หม้อนรกก็มันร้อน
หม้อร้อนใช่หม้อร้อน อันนี้ใส่นึ่งอะไรฮะนึ่งขนมปัง
ปัง
แต่ดูขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ครับหน้าสังขยา
โอ้โหนี่ครับ
ข้างล่างเป็นน้ำใบเตย
อ๋อใส่ใบเตยนะใส่ใบเตยนะ ใหม่ๆสดๆเลยครับ สูตรใหม่ครับ วันนี้วันแรกใช่ไหมที่มา
วันแรก
วันแรกครับโอ้แปลว่าอาทิตย์ต่อไปต้องมีมาทุกครั้งเลย เนี่ยเรามาดูครับมาดูนี่กาแฟสูตรโบราณนะครับ คนทำสมัยใหม่ แต่กาแฟสูตรโบราณ นะครับดูนะ นี่ครับร้านกาแฟสูตรโบราณนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามร้านอื่นต่อไปครับ